แม่ทัพน้อยที่ หนึ่ง ฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพภาคที่ หนึ่ง ลงพื้นที่ลพบุรี เพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทชิษณุพงศ์ รอดสิริ แม่ทัพน้อยที่ หนึ่ง ฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพภาคที่ หนึ่ง ได้เป็นประธานนำคณะลงพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้การต้อนรับ เพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลพบุรี โดยได้เดินทางมายังศาลากลางจังหวัดลพบุรีและเข้าห้องรับฟังบรรยายสรุปจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีนายวชิระเกตพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลพบุรี พันเอกดุสิตประพฤติดีพร้อม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลพบุรี จากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโกงธนู อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นตำบลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของตำบลปลอดขยะและโครงการตามแนวพระราชดำริ ทั้งนี้ประกอบไปด้วย โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ธนาคารขยะ ธนาคารน้ำใต้ดิน รวมทั้งได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินการของตำบลโก่งธนู พบว่าเป็นตำบลที่มีความพร้อม รวมทั้งไม่พบว่าในตำบลแห่งนี้มีถังขยะอยู่ในตำบลเลย นับว่าเป็นตำบลหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในโครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน